ท่านผู้อำนวยการวินัยบุญเกื้อส่งนะครับท่านก็ได้มาถึงพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับนักกีฬาทั้งหลายก็เข้าแถวเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ขอรับท่านประธานนะครับต้อง
เรียนท่านประธานที่เคารพกระผมนายวีระเดช สินราในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนฉวางรัชดาภิเษกบัดนี้การแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนฉวางรัชดาภิเษกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้สำเร็จเรียบร้อย ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกรุณามอบถ้วยรางวัลตามลำดับดังนี้ รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ สีเหลือง สีน้ำเงิน ชนะเลิศได้แก่ สีเขียว รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีหญิง รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่สีเหลือง ยอดเยี่ยม ได้แก่ นายสุขสินบัณฑิตพนาลัย สี่เหรียญทองหนึ่งเหรียญเงิน ธราพร สามเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงิน ผลการแข่งขันกีฬาภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ สีเขียว ประเภทกองเชียร์ กองเชียร์ดุแดง สีแดง กองเชียร์มารยาทได้แก่ สีเขียว
คณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักกีฬา กองเชียร์ คุณครูอาจารย์และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติ และก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธาน ในพิธีปิดการแข่งขัน กีฬาภายใน ของโรงเรียนฉวางรัชดาภิเษก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ ตลอดการแข่งขันสองวัน ได้มีโอกาส มาร่วมมาสังเกตการณ์ รวมทั้งจากการรายงาน ของประธานจัดการแข่งขัน ทราบว่า ปีนี้ พวกเราได้แสดงออกกันอย่างเต็มที่ คุ้มค่า กับเวลาสองวันที่เรา ออกจากห้องเรียน มาเรียนรู้ในสนาม เรืองฤทธิ์ ต่างก็ให้ความสำคัญและความร่วมมืออย่างดียิ่ง ทราบจากการรายงานว่า โดยภาพรวม ปีนี้ พวกเราได้ตั้งอกตั้งใจ ร่วมกิจกรรมทำให้กิจกรรมนี้มีคุณภาพมากกว่าปีก่อน ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้อง เริ่มต้นตั้งแต่คณะบัดนี้ ได้เวลาเหมาะสม กระผมขอปิด การแข่งขันกีฬาภายใน ของโรงเรียนฉวางรัชดาภิเษกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้
ลำดับต่อไปครับเชิญเจ้าหน้าที่ดับไฟในกระถางคบเพลิงครับ ไฟในกระถางคบเพลิงได้ดับเสร็จสิ้นแล้วครับ ทั้งหมดฟ้า
เรา เรามาชุมนุมต่างรวมใจ รักสมัครสมาน ร่วมมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ ทุกนาม ตั้งความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวปราศสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัค คี กิจใดถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีแด่พระจอมสยามพระพฤกษ์ยังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่ได้บ่วาง อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่นักก็จะเบาคลายที่อันตรายก็จะขัดขวางฉลองพระเดชบ่จางกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคี นี่แหละล้ำเลิศจะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจะวัฒนาปรากฏเพียงฟุ้งเฟื่องกระเทือนแผ่นดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
แยกเป็นระดับนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
Do I ask? Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. If the size of the sky makes you frightened, then come back and then cry so that I might could argue. これで五度目の別れ話です。でも今回はどこか違うんです。いつもの忍法記憶喪失もなぜか今回は聞かないんです。もうやだって思っていたんならそれでも僕はいいけど、さよならって言ったのは君なのになんで泣いたの。 Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry, should I die, or go crazy and then fight? Better yet, should I kiss myself, don't mind? Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Wake me up, wake me up, pick me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up, pick me up, wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Until then, I will save this song for you. Now come back, now come back, now come back, I'll take it back. I'll be here, I'll be here, I'll be waiting here for you.